เขาไปโลดมันบ่กินดอก
เออข่อยย้านอ้ายเขยเข้านำข่อยเด้
ให้เขาไปนำ
แม่น
โอ้ย
โอ้ย
เออ กูบ่มักเข้าห้องน้ำอยู่
โอ้ยเด้ อ้ายเขย ข่อยย้าน
โอ้ยเนาะ เว้ย มันแม่นบ่
เอ้า มันบ่เป็นหยังดอกอ้าย
อ้ายอาบให้แต่น้อยจนใหญ่สิเดี๋ยวนี้
เอ้ย ก็อาบให้อีกเป็นหยัง
เฮ้ย ถอด
เอา ข่อยถอด ถอด เอา ถอดแล้ว ถอดแล้ว
เอา
เอา
อาบ
เอา ถูให้ข่อย ให้ข่อยแน่
โอ้ย เนาะ
เอา ก็อีหลีตั๊ว เออ ถู เอา หม่องนั่นเด้ หม่องนั่นเด้
เออ สิถูให้ดอก
เออ เออ ทางนั้น เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ผู้นี่อาบน้ำนำกัน เพิ่งเห็นนี่ล่ะ พ่อก็อนุญาต พ่อก็เปิดทางให้ เมียก็บ่อยู่ อุ้ย วาสนากูสิได้เป็นคือไอ้ยันบ่น้อ
ไป
อุ้ย มาพอดี เอ้า
หยัง
บ่เห็น บ่เห็น
มาแต่ยามใด
มาได้โดนเติบแล้ว